มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้ต้มข้าวเปียกพี่น้อง โอ้ บ่แม่นต้มข้าวเปียก ต้มก๋วยจั๊บญวนค่ะ ต้มน้ำซุปนะคะ น้ำซุปเดือด กระดูกหมู น้ำซุปได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิใส่เส้นลงไป ใส่เส้นลงไปเลย รอให้น้ำเดือดอีกสักพักนะคะ ใส่เครื่องลงไปครบแล้วนะคะ หมูยอ หมูสับ โอ้ ตาแซ่บบ่พี่น้อง หม้อใหญ่เลยนะคะ กินทั้งบ้าน เสร็จแล้วค่ะ ต้มก๋วยจั๊บ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากช่องมาดามชวนกินด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ